ลงมาเว้าเรื่องลูกก่อนอาบน้ำอีกเลย
เพิ่นบ่มีเพศได้เลยเนาะ
บ่มีแล้ว
ตายแล้ว
ใช่
ข่อยก็บ่ได้มีคือกันได
มันบ่ได้มีตั้งแต่เลิกกันแล้วก็คือแบบ
ตกดุมแล้วมันขึ้นบ่ได้
บ่ได้
นี่เด้ทางออกนี่เด้ อยากให้เด้ว่าทั้งคนกระตกทั้งสังขารตกลงก็ปานลานนะ
ทักเพิ่นแหน่ ทักทักลานแน่ทักเพิ่นแหน่เพิ่นห้องเพิ่นใช่ อยู่คิว ตัวถ่ายงานอยู่บ่
เฮ้ยอานะ
จ้าเอ สบายดีป้าลุง
จ้าเนี่ย
ฮึเพิ่นว่า ฮึ วาดวาดหน้าขาว วาดจ๋า
ยังจ้าเลยยังจ้า
วาดจ๋า
ยังจ้า
ทุจ้าดีกว่าลูกสบายดีป้าลุงเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่า
ไปทางใด
บ่ได้ไปทางใด
ไปเอาปลากับมาเฮือนคือเก่า
ไปเอาปลาก็มาเฮือนคือเก่า เนาะว่า
ปลากับพ่อได้อยู่หาเมื่อยเลยเมื่อยยามเลย
อืม
ไม่ลงอ่ะหรอก บ่ได้เก็บเลือดเล็กหน่อย
วาดก็อยู่แจเก่า
มื้อนั้นนะ
<laughs>
มื้อนั้นหลายๆอยู่มื้อนี้ตั้งใจคงให้ไปตู้เอาลายมื้อ
เราเมื่อยดิ
ยามละเมื่อยนี่
เราได้ได้กระยังหนึ่งแล้วก็
ในกระตานะ
กระตาหนึ่ง
เร็วบ่แล้วแล้วแปลกทางหนึ่งบ่ได้อ้วน
เออเออแม่นเพราะว่ามัน
เพื่อน้ำมันปูมขึ้น
เพราะมันน่ะมันปรุงขึ้นเองมัน
มันใส่เกลือใส่
จ้าแค่ที่ฉันกระปี้กระเป๋าอยู่ลานถอยนี่ก็ได้โอ้ย เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อเด้อ <laughs> ตึงตึง
ย่างย่างลูกย่างย่าง
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ตึง
ย่างจ้าลูกย่างจ้า
ตึงงานจ้า กำลังเฮียนเว้ากำลังอันนั้น
เรียนเบาเรียนย่าง
ไอ้ผ้าหัวยังผู้เดียวนะฮะ ฮะไอ้ผ้าหัวยังผู้เดียวนะ อุ้ย
เอามา ปูปูบอกปูกับปู
จีจีจีปู จีปูกำโค้ง
ปินปินหน้าไปหาอาพูดไม่ใช่ปินดังหาอา
จีจีปูกำโค้ง มากับบ่ได้เอามาจากโดเนาะคิดว่าอัน อยากอัน พอมาฮอดแต่คิดว่าโอ้บ่ได้เอามาตำใส่กล้วยเลย
แซ่บไหม
อืม
ตำใส่มะขาม
อืมตำใส่มะขามน้อยเนาะ
อืม
บ่ได้เอามาจากโตเลย
ย่างจ้านะ
เราบ่ได้ปล่อยมันนะว่า ว่าแล้วก็
นั่นเสียงให้น้องสาวแล้วมาเห็ดปลาแดกจะมาใจเย็นนะ
อืม อืม
เรามาเห็ดใส่ปลาแดกใส่กระปู
อืม
เนี่ยแม่นบอก ปลาแดกแล้วก็ใส่กระปูปลาแดกปลาซิวได้จังหน่อยไปตำยั่วที่กันได้
อืม แม่น
แซ่บได้
อืม แม่นถ้าแต่ว่าเราต้องแกะเอาแบบมันนั่นเนาะครั้งเนาะแกะเอาเอิกมันนะ
ฉันว่าเราอยากใส่ปลาแดกเป็นแล้วเราจังอยากใส่นะเราหนึ่งเอา
อืม
เราหนึ่งแล้วเราจะใส่คือของเขานะคือปลาแดกกระปูลอยเขา
หนึ่ง หนึ่งคือกระปู อ่า โอ
อะไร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 
้ เออว่าแล้วกันเนาะชื่อเอาเอามาหนึ่งกินเนาะชื่อเฮาก็บ่เอา
ยาม ยามแรงไง
เพราะแบบว่าอันเฮาเอามาหนึ่งกินแล้วก็ตำหอมหุ่งใช่ได้ เฮาก็บ่ได้เอาเนาะ
แกะแกะเอิกมันมามาทอดได้
ขัวเนาะ
เอาขวดใช้น้ำมันนะข้าวเดียวมันกรอบๆอะ
อืม
แซ่บอยู่กันเฮ็ดแต่เก่า มื้อไหนก็กันเฮ็ดกินมื้อล่าสุดนะ
อืม เฮาก็บ่ได้นั่นเนาะ
อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วละ
บ่ได้เอามาติเฮ้ย
กันกันข้านแก้กันมันหนีบมืออย่างสอยไว้
ต้องเอากรรไกรตัดตีนนั้น กรรไกรตัดตีนแล้วมันก่อน
เราไปสอดมือเลย
นะวะ วะ วะเด้ย
มันสิช็อตมือเจ้า
เบิ
เจ้าบ่ย่านบ่มันช็อตมือ
่ง เบิ่งคนน้อยนี่นะ ฮะ คนน้อยนี่นะ ตำมะขามที่เฮ้ย กินตำมะขามได้อืดก็ยัง
มันดกกระโหลกกัน
เออพอลงก็ไว้ลง ลงโจ้ง
ยาระบายอ่อนๆแล้ว
อืมบ่ได้อ่อนจากดิคักคือหยังนี่
คาดอยากได้หยัง ทุจ้าอาเนี่ยทุจ้าอาเนี่ย จ้างามๆก่อน
คือจ้า
จ้าเออ
เออจะทางนั้นไปจะจ้าทางนี้ละวะ
ทั้งหน้าไปแล้วอ่ะ พูดไปไปทั้งที่ทั้งหน้าพี่เด้อ
อืมเว้าอีสังเลย โอ้ยเว้าอีสัง ดูจ้าทางนี้ได้อลูกทางนี้ทางนี้
แม่ไปตลาดก็ลืมซื้อทานมาใส่ให้
วาสนา
แรงเอาสิบอกพอบุญจำลืม
อืม เก็บเข้าไปอัน
เจ็บไปอ่ะเจ็บโทรไหม
คอกเจ้านะ คอกน้อยเจ้านะ
อ้าวหายามหาเพียนหาหาอยู่นี้
อ่า อ่า
นี่ช่วงนี้กับแม่ว่า
ค้นหา
เห็นแต่ช่วงเฉียงใช้อยู่นี้
อืม ค้นหาติ เอามันเข้าไปนะจอยมันอยากเข้าอ่ะ
บอเธออย่าเข้าห้องนั่นนะอ่าไปไปไปอ่ะอ่ะไป
อืม เออให้มันย่างหอบนะเออ
เขาอยากเข้าห้องนะ
เออให้มันย่างหอบเออเออให้มัน เออให้มันเชียนเขาอันหนีบกระตอมันนะ เอ้ยเอ้ยพวกนี้สุกออกมานะพวกนี้อ้า
ลุกออกมายังหนูนะ
โอ้
ก็ก็ก็
แห้งแท้นะ
เจ็บได้มาเอ้ย
หืมหัว
เจ็บได้ตามไม่จ้อยเจ็บได้
หัวเสยเน็ต
เอ
ย่างเวียนเลยคนนั้นนี่ เก็บขึ้นกวาดนะ เก็บขึ้นเออ
เจ็บขึ้นแล้วไหม
เก็บขึ้นลูก
เอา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 
สุกออกมาสุกออกมาดิ วัด เฮียนะ มึงนี่สุ
เจ้าก็อย่าดื้อเลยกว่า
วัดออกวัดออก เฮ้ย
ดื้อแน่บอกกับท่าดีเจ้าก็ได้
เอาหนีบมันไว้หนีบมันไว้ เอาหนีบมันไว้รถ เอาหนีบมันไว้เลยคนน้อยๆนี่
มาแม่เอาไว้มาลูกมา
ออกมาออกมา
แม่เอาไว้ นี่กับแม่เอาไว้ ไปทาผิวจะ จะดิ่นนะโลละแม่
<laughs>
แม่ได้สิดิ่นดิ่นก็ริมมาลอย
วาด วันนี้จ้อยมันสิทับหัวมัน
ดื้อได้นะ
<laughs> กำลังยืนถึงเลย กำลังอันนั้น
ถือดิน
กำลังดื้อ
นั่นได้เติบได้จ้ะ
<laughs> ก็ถือกันบอนเล็บปะติ พอเล็บเขียวอยู่ดอกเพิ่น อืมปะอืมปะอีหันบ่ <laughs>
เบิ้งฉากย่ำนี่เบิ้ง
ช่างว่าดิ ย่างมาย่างมา
ยางรอดยางมารอด
ย่างจะ ย่างจะแล้ว เอาลูกมาให้อาเนี่ย
มาแม่
มันว่าไปหยอกมันเฉยมาให้อาเนี่ยจะกดมา เอามาให้แน่ เอามาได้ไหม
เอามาลูกเอามา
แม่อาจะมาหาน้ำไป
อ่าสมมติว่าให้สมุนไพรค่ะ
มากวดน้ำยิ้มแป้นแป้นอยู่หันบอก เออก็จะมาคือ ไป โอ้
เฒ่าเขาว่าเสี่ยงเลยนะเพิ่นมาเลยเนาะ
อันนี้บ่ เอามามื้อนี้บ่ เออ เออเอามามื้อนี้
เพิ่นมาเลยเนาะโอ้ยประตูเอ้ยเนาะเราก็ไปจนหมดนั่นเนาะเราก็ได้
จังหวะ
สร้างว่าแล้ว
มันยังจะบ่เห็นว่าจอย
งานศพบ่เสี่ยงเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่
โอ้เพิ่น เออเราก็จอยเนาะ
อืมเพิ่นใส่ออกซิแบบนี้เลยบ่
ใส่ออกซิมา ใส่ออกซิมา
แล้วก็ไปจนบ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนเนาะ ทางไหนก็ดีก็ไป ไป
ไป
สุดแล้วเด้บัด
เบิดทุกหม่องทุกบอนเลย กินบ่ได้ กินบ่ได้จะปั๊ม ปั๊มตลอด
อืม
ต้องไปสอบ
ลงพ่อเฒ่าเขาว่าเสี่ยงเพิ่นพี่น้องเนาะ เห็นแต่ลูกเต้าเพิ่นให้แซวๆ ดื้อเด้อ
มีแต่คนแบบเจอแบบอีหยังเนาะ อีหยังนะเพิ่นห้องช่วงนี้นะ
แบบ
มีแต่เรื่องแต่แต่
จักสิว่าจั่งใดแต่ละคนนะ
แต่ละครอบครัว
แบบใด บ่เจอหนักก็เจอหน่อยสินะ
เห็นให้ มาแม่ลูกมาพี่ แกงให้ ไม่สนใจ นี่เลยเนาะ
ถ้าเรามาบ้านเรา
อืมอืมมาว่า
คนป่วยก็หลายหลายในบ้านเฮา
อีเราจนรออยู่เลย
จำได้ว่า เป็นจังไดเด้ว่าแต่แต่ละคู่แต่ละคนว่ะ
เงียบ
มีแต่เกี่ยวกับแบบโรงพยาบาลเอาออกกับเข้า
เจ้า แม่
มื้อวานนี่กันพาแม่กันไปหาหมอบอกมื้อซื่อนั่นเนาะ
อืม ไปซื้อ
ป้าบุญก็พาแม่ไปหาหมอพาไปตู้เวียดนะ อ้าวกันว่า เป็นอะไรอันนี้วะ ออกเข้าอยู่กับโรงพยาบาลนี่วะ กันก็ตั้งแต่พาลุงบุญหาพาลุงบุญออกมาแล้ว เจอมีตู้เสีย
อืม
ตู้เสียแบบตู้เสียแล้วแล้วแบบ
พาแม่ไปโรงพยาบาล
ตู้เมื่อยบาดนี้ตู้เป็นโรคบาดนี้พาตู้ไปหาหมอ
แต่ละคน
แต่ละคนพี่น้องเอ
แต่ละคนก็เจออ้ย่างนั้นเพิ่นเฮามรสุมเนาะ
ย
เบิ่งแล้วก็เศร้าใจ มาพี่ลงมาพี่
แบบรุ่นแบบคือเฮามรสุมที่ว่าตอน
เออแบบ
คือเจอปู่ตอนนั้นนี่
แม่น
นี่ก็ ปู่ตอนนั้นนะบ่บ่แม่นว่าบ่ บ่ลั่นบ่อยากได้ซาแล้วได้จนชุดแต่แล้วจนยังแล้วจนมา
รักษากันอยู่ เรามาเราขอมาเองแล้ว
เราขอมาเองเราให้ลูกบุญนั่น แล้วลายสิเปล่า นะ
ไม่ใช่เลยละ สาวคุ้มอ๋อสาวคุ้มมาแล้ว สาวคุ้มมาแล้วลูกสาวคุ้มมาแล้ว
แทบชุบรถเจ้าชาวคุ้มเลย
สาวคุ้มมาแล้วเร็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 ว
คุ้มคุ้มขี่รถมาพี่แล้วนะจ๊ะ ไหนวะ
เออโทรหาพ่อน้องกระติกนะ เอาเครื่องนี้บ่ ไม่ได้กระติกนี่บ่ บอกลองเบิ่ง โทรมาเว้าเรื่องลูกก่อนอาบน้ำอีกเลย
เพิ่นบ่มีเพศได้เลยนะ
บ่มีแล้ว
ตาย
ไม่ใช่หมู
ข่อยก็บ่ได้มีคือกันได
บ่ได้มีตั้งแต่เลิกกันแล้วก็คือแบบ
ส่วนมากก็กันก็บ่ได้สิโทรมีแต่โทรศัพท์ลงบุญมื้อนั้นค่ะ
อืม
โทรหาเรา
ชื่อหยังว่าเพจเพิ่น เออขวดน้ำสองขวดนี่เห็นให้ร้านก็อยู่
ชาคุ้มมาแล้ว
อยากพูด
บอกชุคุ้มเด้อ มาแมวปลาได้นี่เชียว
เพื่อนนะนี่ทางกะ เมื่อไหร่ครับเพื่อนแน่ยินเลย
เพื่อนบ่เพื่อนแห้งบ่ โอ้ยบ่เพื่อนแห้งบ่
นี่นะ
นะ
เมื่อเช้านี่ก็
มันค่านี่
อัน ข้าอยู่นี่ก็ว่าเพิ่งเพื่อสิไปได้โอ้สิทันอยู่นี่วะเป็นสิบนาทีเราดึงขึ้นบ่ได้นะมันโกนแห้งมันตกดุมแล้วมันขึ้นบ่ได้
บ่ บ่ได้
นี่เด้ทางออกนี่เด้ อยากให้เด้ว่าทั้งคนกระตกทั้งสัง
ทักเพิ่นแหน่
ทักทักร้านแน่ทัก
ข้ามตกกันเข้าปัน
ทักเพิ่นแหน่เพิ่นห้อง
ร้านแน่ ทักร้านแน่
ฮัลโหลตัวอยู่ไส อยู่คิว ตัวถ่ายงานอยู่บ่
เฮ้ย
อัน ตัวเข้ามาอันเอาลูกตัวมามานั่งคุยกันแน่มันบ่ได้ไปโรงเรียนเลย
ถึงมาแกล้งบอกแล้ว
ไปเล่นน้ำแกล้งอีกแล้วมื้อนี้นะ
น้ำน้ำลายซ้ำ
ระวังตายเด้อ
น้ำลายน้ำมันออกแกงนะ
น้ำมากที่โคเลน
เอามันน่ะมามาเฮือนประจอยพี่มาคุยกันว่ามันสิเอาแนวใดมันสิยาเรียนบ่หรือว่ามัน มันสิเอาแนวใดต่อ
โดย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  โดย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 
เออเอาเอามาหากันพี่มานั่งมานั่งคุยกันอยู่พี่ว่ามันสิเอาแนวใดกันแน่
มันเออมันจะข้ามมัน
มันบ่ได้มาหากันใดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไปเล่นแต่น้ำแกล้งผู้
ระวังอยู่ ตู้เย็น จะเอาเงินให้ยังเตลิดได้
โตเอาเงินให้ยังกระเต็กมันยังไปเดี๋ยวที่กันบอกว่าอย่าเอาเงินให้มัน โตฮู้นิสัยลูกโตบ่ เออโตก็ฮู้สันดานลูกโตอยู่กันน่ะจะให้โตไปเอามันละมาคุยกันอยู่พี่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้มาฮอดเฮือนมันมางัดเฮือนงัดหยังกันนี่ เอาไปสิฮู้แล้วโตก็ถามติลูกโตก็ฮู้อยู่สันดานมัน
ตกไปลูกตกไป ตกไป
ถ้าว่าว่าง
พ่อจะกินข้าววะ
เออถ้าว่า
เออมาเอาข้าว
ถ้าว่าว่างแล้วตอนเช้านะก่อนโตสิออกไปเฮ็ดงานนะโตมา ไปเอามันมาแล้วก็มาคุยกันว่ามันสิเรียนต่อบ่หรือว่ามันสิเรียนอยู่ไสกันแน่
กล้วยนี่คือบ่แซ่บ
ตัวนี้นางไม่แซ่บ
มัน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 ไปแบบว่ามันเล่นแต่น้ำเนี่ยมันบ่ได้ว่ามันอยู่เพื่อนใดโตก็ฮู้นิสัยมันอยู่ เออ เพราะว่าการน่ะเว้าแนวใดมันบ่พังกันอยู่แล้วเว้าแล้วมันก็มีแต่หนี อันเรื่องไปส่งไปไอ้นี่น่ะกันไปอยู่แล้วแต่ว่ามันมันบ่นั่นนี่ ถ้ามันไปกับทอดแล้วมันบ่ได้พังกันเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปทางเบิ่งกันมาพื้นมันมาเวียนแหละกันที่เข้าไป
เออถ้านั่นแหละให้โตเข้ามาแหละไปไปเอาโตมันมาพี่มาเพื่อนมาจอยพี่มาคุยกันอยู่พี่ เอามันมาโลดมาคุยอยู่พี่ โตให้เงินมันยังกระเตกมันบ่มาใกล้กันเลยเดี๋ยว
เออก็ให้ไปซั่นแหละได้จ้ะบ่ให้ก็บ่คืออีกลูกให้ได้จ้ะ
บอให้ให้ได้แต่โตจะให้แบบสั้นให้แล้ว ฮู้บ่ลูกโตมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้มันไปซื้อสปอนเซอร์ซื้อสติงซื้อกระทิงผสมกันกินผู้มันเอาใส่กระติกไปกินอยู่ท่าแกล้งคุณ
ไม่ใช่เนาะ
มันระบอกบ่ฟังเลยเดี๋ยวนี้นะ
มันลูกมันตกนะ
มันไม่ยก บ่ฮู้อยู่ดอกได้จ้ะ
กันเว้ามีแต่มันสิตีกันพูดแล้วบัดนี้นะ
ใหญ่แล้วอะ เร็วเร็วเร็วไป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 
ตัวก็มันเมื่อพื้นตัวก็จะพ่อให้มันแหละกันบอกว่าเมื่อหาแม่
เอากับบ่ได้ให้แต่ว่ามันบ่ได้มาหากันกัน ยังบ่ได้เห็นหน้ามันเลยนี่นะ
เชื่อ
เมื่อหาลูกเมื่อหาตัวก็จะพ่อให้ลูกแล้วก็บอกบอกกับมันก่อน
เชื่อ
ยังบ่ได้เห็นมันมาหาจักเทื่อยังบ่เห็นมันแล้วจังว่า
อ้อยอะมันตัวก็จะพ่อให้มันหลาย
อ้อยจังใดบ่ได้เห็นเท่าหน้ามันอ้อยจังใด
เอ้า กันนะก็พูดถึงซื้อถ้าว่าพังเบิ้งถ้าว่าปืนเนี่ยบ่บ่มาแหละ
มันบ่มาได้
ว่ามันสิเมื่อมันสิเมื่อมันว่าปืนมันสิเมื่อให้แม่ไปส่งพุ่นน่ะบอกกัน
มันเว้านำตัวเมื่อวานนี่แม่นบ่
เสือไม่ชอบอีกที
มื้อนี้น่ะฉันโทรหามันน่ะ
เออตัวนั่นแหละถ้าตัวโทรบอกมัน
ร้องไห้
เออมันบอกว่าให้แม่ไปส่ง
ตัดออกยังเจ็บ
กันเมื่อยเว้าอะไรกันนะ
ยำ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 
โอเคค่ะถ้านั่นก็
อ่า
มันบ่มาแหละมื้ออื่นจังว่ากัน
โอเคโอเค
อืม
โอ้ใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวเว้าหลายแม่ที่ได้สิให้กันก่อน <laughs> ยังเลยได้ของฟรีบ่ โอ้
ซื้อสามจอกแถมอันนั้นนี่อันหนึ่ง
เออ
ช่วงโปรโมชั่นหน้าฝน
จอกเท่าไรนะ จอกเท่าไร
ซื้อหยังก็ได้สามจอก ซื้อน้ำและสามจอก
มีราคาแบบไดถูกสุด
ชื่อใหม่พอมันก็มันชื่อแพงพันนะ
อันนี้เป็นติ๊กกระดุมเนาะ เป็นติ๊กกระดุมเนาะ
ที่กระดุมกับข้างใหญ่ใหญ่
มึงอยากได้ตัวน้อยบ่ ตัวอันแจ้ๆนะบ่
บ่แล้วว่าพูดมันมันมีแต่ซ้ำนี่มันละอัน
<laughs> นึกว่ามึงอยากได้ตัวน้อยๆกูจะชื่อมาให้ตัวน้อยๆนะ
ใช่มันมีแต่ซ้ำนี่
โอ้ยคักแล้ว
เออมันเป็นอันอันนี้แล้วขับรถสบาย เนาะ มันใหญ่มันมันน้อยก็ตึงแล้วขับรถก็
แล้วว่าจะหายแก่ย่างนะ
เออแบบชวนแบบที่ได้ไง
ย่างหาสกุลไม่ย่างหาสกุลไม่ย่างจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีแล้วเนาะกูจะยืมไปหาดิกลางคืน
โอเคไปจ้ะ วัด อืม คนนี้ยังคิดดื้อแท้ ฮะ ว่ายัง ว่ายังคนขี้ดื้อ เออพี่ช้าง หืม คนขี้ดื้อ ติ๊กติ๊ก ยุงกัดเด้อลูกเด้อ ยุงมันหลักกัดแขนศอกอาจนออกฮอด ว่า
คือคือสิถึงที่ไข่ออกห่อนกระตนกระโตละดีละดี
โอเค
เป็นง่าย
พ่อแม่พี่น้องสาวทองก็จบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาวทองคือเก่าเด้อเนาะไปแล้ววัด เฮ็ดยังนะเฮ็ดเอาขาอากาศด้วย